ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้ เป็นคลิปส่งท้ายประจำค่ำคืนนี้นะครับคลิปนี้เป็นแนวทาง ดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ ถ้าใครกระดกไปก็สวยงามนะครับ29 2696โอเคนะครับ มาฟังการวิเคราะห์ ดาวโจนส์วันนี้ครับดาวโจนส์วันนี้แทบจะไม่ต้องวิเคราะห์ผมดูแล้วนะ ดาวโจนส์เปิด688บวก97และคง บวกเพราะมันตั้ง300กว่าจุดครับคงไม่ลงลบแล้ว และที่สังเกตดูเมื่อวานลองจับจุดเมื่อวานดู จับจุดเมื่อวานดูเมื่อวานนี้เปิด4 47311 47311นะครับ เห็นท้าย11บวกกันได้2ใช่ไหมแล้วเมื่อคืนมันปิด ท้าย11บวกกันได้2แล้วมันปิด2มันปิด2ด้วยและ1ยังคงอยู่ผมว่าวันนี้9 9บวก7หน่วยล่างกับ10ล่างครับ9บวก7 9บวก7ได้6แล้วก็ ตัวของมันเองอะตัวของมันเองคือ97อะ น่าจะมาตัวหรือ2ตัวหรือมาคู่ก็เป็น6 6 9 7นะครับวันนี้เด่น6 7 9ประมาณนี้ครับ6 7 9เดี๋ยวจะมีฟันนะไม่ใช่ว่า เอ๊ะไอวางอะไร3ตัว <laughs> และอย่างผมโลภมากผมดูแล้วมันน่าจะ7ท้าย7ท้าย7ท้าย7บนท้าย6ล่าง เพราะเมื่อวานนี้11มันขึ้นเป็นหน่วยบน7ก็น่าจะอยู่บนก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ ถ้าไม่มาต้องขออภัยนะครับ x7 x6 ประมาณนี้เนี่ย วันนี้ฟัน7ครับ ขารูดขาวิ่งจัด7ไว้ก่อนนะครับขารูดขาวิ่งจัด7ครับ เจาะครับ เมื่อวานมัน10แต้มใช่ไหม10แต้มโอกาสที่ จะ10แต้มมันไหลก็เป็นไปได้ แต่เอาตัวที่เราเจาะก่อนดีกว่าโอเคนะครับเจาะครับ37 67 87ครับแล้วก็ชุด6ครับ46 86แล้วก็96ครับ หลักร้อย6ยังน่าจะอยู่6 6ยังน่ายังอยู่คงที่ผมว่านี่ไม่ดีกับ6 7 8อาจจะเรียงนะ 106นะครับ แล้วก็ในเมื่อมันเบิ้ลเมื่อวานปิด10เมื่อวานปิด10แต้ม ไปเปิด10แต้มปิด10แต้มวันนี้ในเมื่อมันเบิ้ลมันอาจจะปิดเบิ้ลก็ได้นะครับเบิ้ลก็ติดไป7766ครับ อ๋อวันนี้ประมาณนี้เนี่ย วันนี้ประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าใครคิดว่ามากก็ไปตามท่านอื่นครับถ้าใครคิดว่ามากไปตามท่านอื่น เนาะ และผมดูว่าผมโลภผมคิดว่าน่าจะปิด ขอแบบโลภๆนะ6776 6776ถ้ากรณีเบิ้ล77มันก็คู่กับ86ซึ่งมันรวมกันอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับซึ่งรวมที่ตัวเจาะอยู่แล้วในนั้นถ้า66แต่66มันจะคู่กับ57ซึ่งไม่ได้เจาะแต่ก็ติด66ไปแล้วกันนะครับ เพราะ8เพราะมัน6แต้มบนล่างอ่ะ8 8เท่ากับ6 9 9 7ก็เท่ากับ6โอกาสที่จะเป็น66ก็เป็นไปได้นะครับ666ตอง6นะ ใครจะไปรู้ตอง6ตอง7ติดไปนะตอง6ตอง7ติดไปนะครับ มันคงไม่มากมายนะตอง6ตอง7อ่ะติดเป็นตัวละบาท2บาทก็ได้นะครับตอง6ตอง7เนาะถ้ามาเหนือ กว่าความคาดหมายเหนือกว่านี้ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับขออภัยแล้วกันผมลองจับจากตัวเปิดเมื่อวานนี้เปิด10ล่างหน่วยล่าง10ล่างหน่วยล่าง1เมื่อวานเปิดเบิ้ล1เบิ้ล11ใช่ไหมเบิ้ล11เบิ้ล11เบิ้ล11แล้วก็1บวก1ได้2มันปิด2 9และ1ตัวมันเองขึ้นไปหนักหน่วยบนโอกาสที่วันนี้ในเมื่อ9 7 7อาจจะขึ้นเป็นหน่วยบนหน่วยบนก็เท่ากับ x 7 x 6โดยประมาณนี้ครับ หรืออาจจะตามนี้แค่อีก7 1 7 2 6ก็เป็นไปได้นะถ้าใครชอบเจาะตัวไหนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับดาวโจนส์คืนนี้ขอให้รวยนะครับเพราะไอชุดที่จับเนี่ยถ้ามาตัวไหนก็เด้งนะครับ37ก็คู่กับ46ผมเผื่อๆไปแล้ว เนาะโอเคครับ คืนนี้ ง่วงนอนแล้ว ขอให้รวยๆทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับโดยความปรารถนาดีครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณานะครับอย่ากดข้ามโฆษณาผมเป็นอันขาดครับถ้าในคลิป มีโฆษณา ดูนะครับและอย่างถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆการคิดการวิเคราะห์รบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับโอเคครับฝันดีครับ Good night ครับขอให้รวยๆทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ